เป็นความทุกข์ใจของคุณยายอายุ 73 ปี ที่ร้องขอความเป็นธรรมนะคะ หลังจากที่ถูกยึดบ้านขายทอดตลาด ทั้งที่ไม่เคยเป็นหนี้มาก่อน พอมีการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยก็พบว่าชื่อและนามสกุลเดียวกันกับคนที่โดนฟ้องยึดบ้านนะคะ ทีมข่าวพบกับนางสำลีทองดีอายุ 73 ปี เป็นหญิงชารา แล้วก็พิการเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของนายสิงห์ทองดี สามีซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วจู่ๆวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีกลุ่มบุคคลถือหมายศาลเดินเข้ามา แจ้งคนในบ้านของยายสำลีนะคะ บอกว่าได้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้แล้ว ต้องการให้ย้ายออกภายในเดือนธันวาคมปีนี้ทำให้นางสำลีตกใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินใคร อีกทั้งโฉนดบ้านก็อยู่กับเธออีกด้วย จึงได้มีการแจ้งไปที่กำนันนะคะให้ช่วยตรวจสอบ จึงพบว่าสัญญาเงินกู้ที่นำมาแสดงเนี่ยระบุว่าคนที่โดนฟ้องเป็นสองสามีภรรยา ผู้ที่เป็นสามีเนี่ยชื่อว่านายถนอม และผู้ที่เป็นภรรยาชื่อว่านางสำลีทองดี
อ๋อ
ชื่อและนามสกุลเดียวกันเลยนะคะ
ครับแต่ว่าสามีคนละคนกัน
ใช่สามีคนละคนกัน คือหลังจากทำสัญญากู้เงินตั้งแต่ปี 2546 ค่ะ ทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้ชดใช้เงินจนต้องฟ้องร้องต่อศาลและก็เรื่องไปถึงกรมบังคับคดีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นคนละคนกันนะคะ และก็บ้านเนี่ยอยู่คนละที่กันด้วยสำหรับนางสำลีผู้เสียหายรายนี้อาศัยอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลสะพัง แต่ว่านางสำลีผู้ที่ถูกฟ้องร้องยึดทรัพย์ บ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลสะพัง ซึ่งเป็นหมู่บ้านถัดไปค่ะ
อืม
ก็มาบอกว่าสิยึดที่นี่แล้วว่าข่อยไปยืมเงิน ข่อยก็ไม่ได้ยืมจากเที่ย
ใครมาบอกเอาหนังสือตัวไหนมา
เอาหนังสือตัวไหนมา
จากกรมบังคับคดีเนาะ
จังเดี๋ยวข่อยก็บ่รู้จักมีคนเอามานี่แหละ
ครับ ครับแล้วเขามาบอกว่าไงบ้างครับยาย
มาบอกว่าข่อยไปยืมเงินมาใส่หนี้ว่ามีหมายศาลมาข่อยก็บ่เห็นจากเที่ย หมายศาลนั่นน่ะ
ครับ
ข่อยบ่เห็นจักเที่ยเลย
ครับ
แล้วล่ะ มายึดสิมายึดข่อยจังไหนถนนแต่ยืมน้ำข่อยข่อยก็บ่ได้ไปยืมเลย
ถนนก็ยังอยู่กับเราเลย
คือว่านายถนอมไปยืมซื้อเมียเขาซื้อว่าสำลีคือกัน
อืม
ว่าซั่น
ครับนามสกุลเหมือนกันด้วยเหรอครับ
สำลีคือกัน
เหมือนกันด้วย
ตรงกันสำลีคือกัน
คิดแต่บ้านเลขที่แต่บ้าน
ที่บ้านเลขที่เขาอีหยังก็
130
130คนละบ้าน
พอเกิดเรื่องแบบนี้ยายก็งงสิคะโฉนดยังอยู่กับยายแล้วบ้านจะถูกยึดได้ไง
โอ้ ครับ อย่าว่ายายงงนะ คนดูและเรายังงงเลย
ค่ะ
ก็คือสำลีทองดีเหมือนกันนะ
ทองดีใช่
ครับ
ชื่อนามสกุลนะ
ใช่
ที่อยู่คนละที่
ค่ะ
ตำบลเดียวกันนะแต่คนละหมู่
คนละหมู่ถัดกันไปแค่หมู่เดียวเอง
หมู่หนึ่งกับหมู่สอง
หมู่หนึ่งกับหมู่สองเองฮะ
อ่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมนายประดิษฐ์พงษ์สะพังเป็นกำนันตำบลสะพังนะคะบอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยก็ไปแกะรอยสืบสวนเลยนะจนรู้ว่าผู้ที่ถูกฟ้องตัวจริงคือยายสำลีทองดีอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็มีชื่อนามสกุลเดียวกันแต่ชื่อของสามีเนี่ยเป็นคนละคนและก็อยู่คนละที่กันด้วยนะคะเมื่อสอบถามนางสำลีคนที่โดนฟ้องยึดตัวจริงเขาก็บอกว่า เคยไปกู้เงินของเจ้าของไร่อ้อยมาจำนวน 30,000 บาทแต่ใช้ไปแค่ 10,000 บาทเหลืออีก 20,000 บาทไม่ได้ใช้นะคะจึงโดนฟ้องจริงที่ดินดังกล่าวเนี่ยประกาศขายในราคา 400,000 กับอีก 10,000 บาทประกาศไปตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ที่ซื้อวางเงินมัดจำไว้แล้วจำนวน 40,000 กับอีก 1,000 บาทแล้วก็นัดชำระเงินส่วนที่เหลือในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ค่ะ
ก็พอทราบจากนางสำลี เมียของนายถนอมแล้วครับว่าได้ไปเอาเงินจริงๆที่คอนสาร และทนายเป็นคนร้องต่อครับ
ก็คือ นางสำลีทองดีหมู่สองเนี่ยที่ไปกู้ยืมเงินเขามาเนี่ยมีตัวตนจริง
มีตัวตนจริงครับ
แล้วติดต่อได้แล้ว
ติดต่อได้ครับ
แล้วเขาก็รับปากแล้วเขาก็ยอมรับว่า
เขายอมรับว่าเขาได้ไปเอาเงินที่อำเภอคอนสารซึ่งเป็นเงินป่าอ้อย ไปเบิกเงินเขามา 30,000ไปใช้หนี้เขาไปแล้ว 10,000เหลืออยู่
ครับ ครับ
20,000 เหลืออยู่ 20,000 20,000มันไปใช้เขาเนี่ยทีนี้
นานกี่ปีแล้วครับ
ปี49
อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเรื่องเนี่ยฟ้องร้องไปถึงศาลแล้วแล้วก็ไปถึงกรมบังคับคดีล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะแล้วก็ได้รีบรายงานข้อเท็จจริงต่อศาลในทันทีเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนการยึดและขายทอดตลาดของบ้านหลังนี้นะคะพร้อมเข้าทำความเข้าใจกับคุณยายสำลีเจ้าของที่พิพาทพร้อมกันนี้ก็ได้มีการแจ้งข้อเท็จจริงเนี่ยไปยังผู้ซื้อแล้วโดยฝากฝั่งของผู้ซื้อเขาก็ยินดีนะคะพร้อมที่จะคืนบ้านแล้วก็ที่ดินดังกล่าวคืนให้กับคุณยายสำลี ก็โล่งใจกันไปนะคะชื่อนามสกุลเดียวกันใช่
ก็จบลงด้วยดี ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัว ยายสำลีที่เป็นลูกหนี้จริงๆแกก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ค่ะ